สิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้น โดยเฉพาะในธุรกิจปัจจุบันนะฮะการแข่งขันเนี่ยอย่างรุนแรงสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดเวลาถูกไหมสถานการณ์เปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการควบคุมภายในเนี่ยจำเป็นนะจำเป็นเพื่อป้องกันอะไรครับ การลดความเสี่ยงนะการลดความเสี่ยงนั่นคือจุดประสงค์นะครับของการนำระบบการควบคุมภายในมาเป็นเครื่องมือในการจัดการนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของความหมายในการควบคุมภายในของโคโซสไลด์ที่23หัวข้อนะครับใช้หัวข้อ นะครับ เขาพูดถึงการควบคุมภายในเนี่ยเป็นกระบวนการนะครับ การควบคุมภายใน ในองค์การ ที่กำหนดขึ้น นะการควบคุมภายในองค์การที่เรากำหนดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะฮะนักศึกษาไปดูแบบทดสอบก่อนเรียนในประจำสไลด์ของอาจารย์นะฮะอาจารย์เอาไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนที่ว่า pre-test นะครับฉะนั้นการควบคุมภายในเนี่ยเป็นกระบวนการในองค์การที่กำหนดขึ้นเมื่อใดที่เราพูดถึงระบบนะระบบจัดการคุณภาพนะฮะระบบการควบคุมภายในระบบต่างๆเนี่ยทุกอย่างเป็นระบบนั้นหมายความว่ามันเป็นอะไรครับเป็นกระบวนการกระบวนการคืออะไรครับมีขั้นมีตอน นะคือมีขั้นมีตอน นะครับ เป็นขั้นเป็นตอนนะฮะ เพราะฉะนั้น การควบคุมภายในนั้นเป็นกระบวนการนะครับที่เกี่ยวข้องกับนะครับอาจารย์ก็จะสรุป จากคำถามเมื่อกี้นะครับให้อาจารย์เข้าใจนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การนะเพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับที่เกี่ยวข้องคือ นะครับ การออกแบบ นะครับ ที่สมเหตุผล ความเชื่อมั่น แล้วก็การบรรลุวัตถุประสงค์ ขององค์การ เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมด ในเนื้อหาบทนี้เนี่ย เราจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบการควบคุมภายในที่สมเหตุสมผลเช่นจะควบคุม หน่วยงานใดด้านใด องค์ประกอบของการควบคุมนั้นมีอะไรบ้างนะฮะเช่นสภาวะแวดล้อม นโยบายปรัชญาการทำงานของผู้บริหารนะฮะการประเมินผลการติดตามข้อมูลสารสนเทศถูกไหมต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลถูกไหมครับเพื่อการตัดสินใจนะเพื่อการมาประเมินถูกไหมครับประเมินความเสี่ยงประเมินผลการติดตามประเมินผลต่างๆเหล่านี้เป็นการออกแบบ นะเรื่องขององค์ประกอบนะองค์ประกอบหลักตามหลักของ COSO นะฮะตามหลักของ COSO เพราะฉะนั้นรวมถึงความเชื่อมั่น ทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงการตรวจสอบ audit นะฮะ audit เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว audit เนี่ยเราต้องเกิดความอะไรครับผลของการตรวจสอบนั้นต้องเกิดความเชื่อมั่น ว่ามีเหตุผลถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ต่อทรัพยากรต่อวัฒนธรรมขององค์กรของเรานะครับและเป้าหมายสุดท้ายคือการควบคุมภายในองค์การนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การเช่นเป็นผู้นำ ตลาด นะ เป็นองค์กร profit องค์กรที่ทำผลกำไรเพราะฉะนั้น เป้าหมายวัตถุประสงค์องค์กรนั้น เป็นองค์กรหวังผลกำไรนะฮะกำไรจากการดำเนินงานอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการควบคุมภายในทุกอย่างก็ทำไปดำเนินไปเพื่อให้กิจกรรมทุกอย่างนั้นมีกำไร ศูนย์กำไรเติบโตนะฮะกำไรโดยรวมขององค์การนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีอย่างต่อเนื่องนี้เป็นต้นนะฮะทุกอย่างก็จะอิงเข้าสู่อะไรครับวัตถุประสงค์ขององค์การ นะวัตถุประสงค์ขององค์การเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนะครับ การรู้วัตถุประสงค์ขององค์การนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่อง นะครับ ที่หนึ่งนะครับ อันนี้เอาไปใช้นะครับความมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ของการดำเนินงาน ประสิทธิภาพคืออะไรครับใช้ทรัพยากรอย่างจำกัด นะให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะ และก็บรรลุ เป้าหมาย นะและบรรลุเป้าหมาย นี่คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ระบบการควบคุมภายใน นะครับ อันที่สอง เดี๋ยวเราเบรกนะครับเดี๋ยวเราเบรกทานกาแฟ อาจารย์มีคุกกี้นะครับวันได้ไปเยอะเลยจะแบ่งให้พวกเราทานนะจะส่งไปยังไงดี <laughs> อันที่สอง ความน่าเชื่อถือ ของข้อมูล และรายงานทางการเงิน นะฮะ การที่ เราจะบรรลุวัตถุ ขององค์การโดยเฉพาะข้อที่อาจารย์เขียนให้นี่นะครับ บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การข้อที่1นะครับ คือความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนี่คือวัตถุประสงค์ของการที่นำเอา ระบบการควบคุมภายในมาใช้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรในด้านความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ก็คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างให้เกิดประโยชน์ไม่รั่วไหลไม่คอร์รัปชัน ไม่ตกไปอยู่ใน ผลประโยชน์ของ ที่มันไม่ควรจะไปอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมครับแล้วก็เกิดความน่าเชื่อถือข้อมูลและรายงานทางการเงินถูกไหมเพื่อที่จะใช้เป็นอะไรครับเป็นแหล่งอ้างอิงในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในเรื่องของเงินปันผลการระดมทุนต่างๆในตลาดหลักทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับอันนี้มีความจำเป็นจะส่งผลนะครับอันที่3สำคัญง่ายที่สุดอันนี้คือใกล้ตัวนะใกล้ตัวที่สุดเลยก็คือ การปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ การปฏิบัติ ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ โทษทีจะพิมพ์ผิดกำหมาย <laughs> กฎหมายกฎหมายกฎหมายนะครับ จริงๆที่มาของการควบคุมภายในเนี่ยนะครับปัจจุบันไม่ได้ใช้เฉพาะองค์กรเอกชนนะครับองค์กรภาครัฐเนี่ยนะครับภาครัฐเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูประบบราชการสมัยใหม่เนี่ยที่ใช้การบริหารแบบมุ่งผลสำเร็จนะฮะ ก็จะนำหลักการของโคโซอันนี้แหละระบบการตรวจสอบภายในไปใช้แล้วนะไปใช้แล้วก็จะมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการ ระบบการควบคุมภายในการตรวจสอบเงินแผ่นดินต่างๆนี่ออกมาเยอะเลยโดยเฉพาะกระทรวงการคลัง นะฮะถ้าใครทำงานเทศบาลทำงานอบต.จะเจอ นะจะต้องทำงานด้านนี้นะฮะจะต้องเจอในเรื่องของการทำตรวจสอบภายในนะครับเพราะฉะนั้น ให้การแบบตามกฎหมายหรือข้อบังคับเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของการดำเนินงานโดยการนำระบบการควบคุมภายในมาใช้เพราะอะไรครับนักศึกษา เพราะอะไร เหตุผล เมื่อก่อนเนี่ย องค์กรถ้ายังไม่นำระบบนี้มาใช้นะ ก็ได้ถูกไหม ไม่มีระบบการตรวจสอบภายในมาใช้ก็ได้นะฮะแต่ว่า มันก็เสี่ยงถูกไหมฮะโอกาสเสี่ยงมีนะ แล้วก็เสี่ยงในหลายด้านเลยนะนักศึกษา การขาดความน่าเชื่อถือของผู้ถือหุ้นผู้ร่วมลงทุนภาพลักษณ์ชื่อเสียงโอ้ยเยอะแยะเลยแต่เขาก็สามารถดำเนินธุรกิจไปได้โดยเฉพาะธุรกิจเล็กๆถูกไหมแต่การนำไปใช้เนี่ยมันใช้เงินทุนอย่างที่เรานักศึกษาตอบมาจำได้ไหมตอบคำตอบอาจารย์เนี่ย มันใช้เงินทุนก็ประมาณแต่ต้องมีการดูแลให้ดีนะครับให้ดีให้เกิดคุณค่าประโยชน์ต่อการลงทุน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีระบบการควบคุมภายใน การดำเนินการธุรกิจปัจจุบันเราก็มีอยู่แล้ว อย่างเช่นธุรกิจของเราเนี่ยธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะ ทำป้ายโฆษณาเห็นไหมฮะบริษัทใหญ่ๆ ร้านถ่ายรูปทุกอย่างเนี่ยเรามีอยู่แล้วคืออะไรฮะ สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่คืออะไร ก็คือกฎหมาย นะระเบียบนะใครทำร้านอินเทอร์เน็ตก็มีอะไรครับพระราชบัญญัติว่าด้วยอะไรครับคอมพิวเตอร์ถูกไหมฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มีอยู่แล้วนะก็คือได้แก่กฎหมายระเบียบข้อบังคับหนังสือของทางราชการนะครับหนังสือของหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นการควบคุมภายในอยู่แล้วนะฮะ เรื่องกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆถือเป็นการควบคุมภายในแต่มันยังไม่มีการจัดการที่เป็นระบบและยังไม่ไปครอบคลุมกับการบริหารกิจการด้านอื่นๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ